หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่งมั่นสรรหา
นี่คือรายการข่าวชาวทุ่งนะครับวันชัยเมืองขุนเดชครับไอ้หนุ่มมาเสียเมียหนึ่งลูกสองน้องเมียงามงามคนนี้นะนำรายการนำข่าวคราวอะไรต่างๆนานานำมาเล่าเอามาเสนอให้ได้รับทราบให้ได้รับฟังกันนะเป็นประจำทุกวี่ทุกวันนะหลากหลายคลื่นหลากหลายความถี่หลากหลายจังหวัดเลยเราเจอเราเจอกันเป็นประจำนะครับโดยการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดีจาก แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่านะครับนะก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะศตวรรษแห่งความ ยั่งยืนนะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงร่วมกันกับพี่น้องเกษตรกรด้วยแม่ปุ๋ยชั้นเยี่ยมนะครับ เอามาให้นะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรได้เอาไปใช้กันนะครับนะนะก็เกือบร้อยปีแล้วนะครับ นะเรายืนหยัดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานด้วยความเชื่อมั่นนะครับกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะอ่ะพี่น้องเกษตรกรเอาไปใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับนะก็ช่วยนะในเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนะเร่งเขียวเร่งใบนะครับใบใหญ่แตกรากดีนะโตเร็วนะพืชแข็งแรง นะครับนะรากเดินดีนะจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับนะดอกใบก็สวยสวยนะเอาไปใช้ในนาข้าวนะครับนะข้าวออกเต็มรวงนะเต็มนาขายได้ราคาดีนะครับนะพืชไร่นะไร่อ้อยนะครับความหวานนะครับความหวานซีซีต่างๆนี่เพิ่มขึ้นนะครับนะลำไย นะมันสำปะหลังนี่หัวนี่ขุดมานี่โอ้นะยักษ์ยักษ์ใหญ่ๆไม่ผิดหวังแหละนะครับนะ นะสวนผลไม้ต่างๆนะครับนี่ก็ ติดผลดกดีนะครับนะขั้วเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะเพราะฉะนั้นติดผลดกนะลูกใหญ่รสชาติดีสีสันดีขายได้ราคาดีนะอ่ะเอาไปใช้กันหลากหลายสูตรนะครับนะกับแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่า ที่สุโขทัยนี่ก็อำเภอสวรรคโลกนะครับนะหาซื้อได้ที่ร้านพนาวันเกษตรพันธ์นะครับนะพนาวันเกษตรพันธ์อยู่สามแยกไฟแดงด้านเหนือนะสามแยกไฟแดงใหม่ นะครับนะที่จะตรงไปศรีสัตว์ที่จะเลี้ยวขวาไปศรีนครบางคนเรียกสามแยกคลองยาง นะครับนะร้านพนาวันก็อยู่ตรงนี้นะครับนะอยู่ทางแยกไปศรีนครนี่แหละนะครับ ศรีนครนี่ก็หาซื้อได้ที่ร้านหนองบัวเกษตรพันธ์นะครับตรงข้ามสามแยกตลาดนาใหม่นะ Uttaradit Uttaradit ที่ห้างชัยฟ้าเกษตรพันธ์นะครับนะอยู่ใกล้ๆท่ารถบขส Uttaradit นะครับอำเภอตรอนนี่ก็ที่ร้านจินดาเกษตรพันธ์นะครับนะหมู่สองวังแดงนะครับ อำเภอพิชัยก็ที่ร้านธีระเกษตรพันธ์นะครับอยู่หน้าธกสเมืองพิชัย อำเภอทองแสนขันนี่ก็ที่ร้านพาขวัญเกษตรพันธ์นะเยื้องๆธนาคารธกส ทองแสนขันแล้วก็ร้านคำสุขเกษตรพันธ์นะอยู่ข้างน้ำมันวังโป่งทองแสนขัน อำเภอน้ำปาดก็ที่ร้านแสนต่อเกษตรพันธ์นะครับสี่แยกไฟแดงน้ำปาดก่อนที่จะถึงปั๊มน้ำมัน พี ที น้ำปาด จังหวัดพิษณุโลกนะครับที่อำเภอวังทองหาซื้อแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าได้ที่ร้านทองสานะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกที่ร้านซุ่งม่งหลีนะอยู่ที่ตำบลวัดพลิกนะครับร้านเจ๊แป๋ว ตำบลสมอแขก็ที่ร้านซับไพรวันนะครับตำบลมะขามสูงที่ร้านเกษตรรากหญ้า อำเภอชาติตระการที่ร้านพัชรพรการเกษตรครับอำเภอนครไทยก็ที่ร้านอเจริญชัยอยู่ที่ตำบล หนองกระท่าวนะนี่คือพิษณุโลกนะครับจังหวัดแพร่ก็ที่ สหกรณ์การเกษตรวังชิ้นสหกรณ์การเกษตรเมืองรองสหกรณ์การเกษตรร้องกวาง นะสหกรณ์สหกรณ์การเกษตรเมืองสองนะจังหวัดน่านก็ที่สหกรณ์การเกษตรท่าวังผานะครับนะเหล่านี้นะสามารถที่จะหาซื้อผลิตภัณฑ์นะตราหัวคนป่าเอาไปใช้ได้เลยนะครับไม่เฉพาะแต่แม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าเท่านั้นนะครับนะปุ๋ยน้ำทางใบนะครับฮอร์โมนพืชปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับนะครบครันทุกร้านในเครือของเรา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับศูนย์บริการข้อมูลของแม่ปุ๋ยตราหัวคนป่าครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า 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 ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า เก้า
หัวคนป่าหัวคนป่าหัวคนป่าเขาเกิดขึ้นมาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร ด้วยแร่ธาตุชั้นดีกว่าใครๆคุณภาพโดนใจเกษตรกรยั่งยืนคือความตั้งใจมุ่ง
อันนี้ไม่พอมาเอาเพิ่ม
ไม่ดีจริงไม่มาส่งรอบเนาะแต่เช้าสิบเอ็ดกระสอบอะ
อ่า แต่เช้าไม่พอ
เออเอาอีหลับไว้
อ่ามาเอาอีกสี
สี เออนี่เขาต้องมีรถยกงี้
ลุงหนันเอาลักฐานมาให้ดูว่าใช้หมดไปหลายกระสอบแล้ววันนี้มาเอาเพิ่มมาเกษตรกรใช้กันเยอะมากปุ๋ยตาหัวคนป่าเขามีหลายสีหลายสูตรมากๆเลยแกเพราะแต่ละฤดูกาลก็ไม่เหมือนกันคนใช้เขารู้กันจ้ะอันไหนดีนี่เขาปากต่อปากบอกต่อๆกันเลยนะหรือจะเข้ามาปรึกษาที่ร้านก็ได้
เคยสุโขทัยหนุ่มนั่นสวัสดีพี่มานิดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
ใจอีตัวไหนอยู่แล้วพี่
สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ก็ใจอยู่สาวแปดแปดนี่เป็นเข้ารอบแรกครับมันจะทำให้แตกก่อดี
จ้ะ
search เข้าไปดูใน Google ก่อนก็ไม่รู้ว่าเพราะเราไม่ใช่คนที่นี่
เออ
มีเบอร์โทรก็โทรมาถาม
อ๋อ
ก็ตามมาซื้อที่นี่ก็จนทุกวันนี้เลย พอเอาไปใช้แล้วข้าวมันแตกกอดี
อืม
แตกกอดีมากเลย
ลองหลายแบรนด์แล้ว
ลองลองมาหมดทุกแบรนด์ครับ ลองมาหมดเลยครับ
อ่ะต้องเรียกถูกนะ
ครับหัวคนป่านี่เลย
หัวคนป่านะไม่ใช่บางคนก็เรียกคนหัวป่าบางคนก็คนหัวหัวป่าอะไรอย่างหัวคนป่าแก
พ่อจ๋าแม่จ๋ามีใครเคยใช้ปุ๋ยยี่ห้อนี้บ้างแล้วคอมเมนต์กันมาได้เลยนะหนูเข้ามาในร้านพนาวันเกษตรพันธุ์นะเห็นลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อกันจริงจังเลย
จุดเด่นของร้านเราคืออะไรจ๊ะ
ที่ร้านนะจ๊ะก็จะมียาครบทุกอย่างเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยายาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะคะยาเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรียนะคะแล้วก็จะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมจ้ะ
อืม อืมมีครบเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกำจัดวัชพืชต่างๆหรือว่าจะเป็นฮอร์โมนอาหารเสริมเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปุ๋ยที่ดีต้อง
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเองเย้
ปุ๋ยตาหัวคนป่าเอง
ลองเอาไปใช้กันเด้อ
คนป่าหัวคนป่าหัวคนป่า ประกาศศักดาเพื่อชาวนาชาวไร่ เพิ่มผลผลิตเพิ่มพูนกำไร
อ่ะนี่ก็บรรยากาศนะสนุกสนานอบอุ่นนะครับนะที่ร้านพนาวันเกษตรพันธุ์อำเภอสวรรคโลกนะสุโขทัยนะน้องแนนนี่เข้ามารีวิวปุ๋ยตราหัวคนป่าให้นะครับนะเจ้าของร้านยืนยันนะครับขายดี พี่น้องเกษตรกรมายืนยันนะครับใช้ดีนะซื้อใช้ซ้ำทุกๆฤดูกาลเพาะปลูกนะไม่พอก็ยังมาเติมอีกนะเห็นไหมนะ นี่คือปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบโดยบริษัทยิบอินซอยนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยนะอย่างภาคภูมิใจนะโดยการอบอุ้มค้ำชูของพี่น้องเกษตรกรไทยเรานั่นเองนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเอาไปใช้ได้อย่างมั่นใจคุ้มค่าเงินนะนะครับไหนๆจะต้องเสียตังค์ซื้อปุ๋ยแต่ละทีนะเอาที่มันคุ้มค่าเงิน ไม่ใช่ไปซื้อเศษดินมาถมที่นะกระสอบหนึ่งก็เป็นพันๆเนี่ยไม่ได้ประโยชน์นะครับนะปุ๋ยตราหัวคนป่าท่านดูด้วยตราเปล่าก็จะเห็นนะครับธาตุอาหารแต่ละชนิดสีสันเป็นยังไงเนี่ยแถบข้างกระสอบเป็นแถบใสๆ นะเพิ่มความมั่นใจนะครับว่านี่คือ ปุ๋ยเต็มเม็ดปุ๋ยเต็มสูตรปุ๋ยเต็มกระสอบนะครับไม่เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรไม่มีฟิลเลอร์นะครับสารเติมเต็มเข้ามาให้เปลืองพื้นที่นะอ่ะก็เอาไปใช้กันนะครับกับปุ๋ยตรา หัวคนป่า ไปว่าไปดูข่าวของเรากันต่อนะครับนะนี่ก็ พ่อค้าขายหมวกใช่ไหมเนี่ย ตายเพราะเงินแปดสิบเก้าบาท ขายหมวกใบละร้อยนะครับใบนี้ร้อยหนึ่ง วัยรุ่นจ่ายตังมาไม่ครบนะครับนะแกก็เลยไปเอาหมวกคืนมันก็เลยยกพวกมาเอามีดกระซวกเลยนะทุกฟังครับ เรื่องราวข่าวนี้นี่ก็มีเหตุนะคนร้ายใช้มีดแทงในอายุวัดอายุห้าสิบเอ็ดปี พ่อค้าขายหมวกแล้วก็นายสุคำอายุหกสิบเอ็ดปีเจ้าของร้านขายเครื่องครัวครับในงานปอยหลวงวัดเจดีย์แม่ครัวหมู่ที่สามตำบลแม่แฝกใหม่อำเภอสันทรายเชียงใหม่นะเมื่อวันก่อน โดยก่อนเกิดเหตุนะก็มีชายวัยรุ่นสามคนเข้ามาในร้านแล้วก็หยิบหมวกแก๊ปหนึ่งใบ แล้วก็จ่ายเงินให้แฟนของพ่อค้าเป็นเงินแปดสิบเก้าบาท แต่หมวกใบนี้เนี่ยราคาหนึ่งร้อยบาท นะ แฟนของพ่อค้าก็เลยไปแจ้งกับคนเจ็บซึ่งเป็นเจ้าของร้านเออนะ บอกว่าเนี่ยเด็กมันจ่ายเงินไม่ครบขาดไปสิบเอ็ดบาท คนเจ็บแกก็เลยเดินไปทวงไปทวงกับกลุ่มวัยรุ่นนะครับนะมันก็คงจะไม่มีให้มันก็เลยเอาหมวกกลับมาที่ร้านเอาหมวกกลับคืนมา ต่อมาวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวก็เดินกลับมาพร้อมด้วยอาวุธมีดแล้วก็ผู้ชายชื่อเสือ ไอเสือเข้ามาโวยวายด้วยความไม่พอใจอะไรว่าเงินแค่นี้เนี่ย ทวงซะโอ้โหมันเป็นแสนเป็นล้านเลยเนาะนายสุคำอยู่ร้านข้างๆไงพยายามเข้ามาเคลียร์ให้ค่อยๆคุยกันว่างั้นปรากฏว่าไอ้วัยรุ่นพวกนี้ล่อไม้ฟาดเข้าที่ปลายคางเลยนะครับ ก่อนที่นายอายุวัดอายุห้าสิบเอ็ดปีที่เป็นพ่อค้าขายหมวกเนี่ยจะเข้ามาห้ามครับเพราะว่านายสุคำแกอายุเยอะแล้วปรากฏว่าถูกไอ้เสือ เอามีดแทงเข้าที่ท้องแล้วครับเจอเจอเขาให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังก่อเหตุนี่ก็ตำรวจแม่แฝกไปลากคอไอ้วัยรุ่นสามตัวนี้ได้แต่ไอ้คนแทงเนี่ยไอ้เสือเนี่ยนะยังหนีไปได้อย่างลอยนวล เจ้าหน้าที่จะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายอืม นะ ก็ขณะที่รายงานข่าวนี่ก็ ยังไม่ตายนะครับยังไม่ตายโอ้ถ้าตายนี่น่าเสียดายชีวิตมากเลยนะครับนะแค่แปดสิบเก้าบาทเอง โอ้ทำเอาตายได้นะเออเอาเอาขอให้รอดกันแล้วกันนะครับ หนักอกหนักใจเหมือนกันนะครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยกว่าจะได้กำไรสักบาทหนึ่ง เจอลูกค้าดีๆก็เออดีไปนะครับนะเอาไม่ต้องทอนอะไรอย่างเงี้ยแม้อยากจะเจอทุกรายทุกรายเลยแบบเนี้ยนะลูกค้าแบบเนี้ยเนาะ <laughs> แต่ไอ้เจี๊ยโกงอะจ้องจะโกงอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหเราดูฟังเอาแบงค์ปงแบงค์ปลอมมาจ่ายมั่งอะไรเงี้ย เจออย่างนี้ก็ สุดจะเซ็งเหมือนกัน ส่วนเรื่องราวข่าวนี้นี่ช่วยผู้หญิงอายุสาอายุห้าสิบสองปีโดนผู้ชายเป็นสิบเลยรุมโทรมมาสองปีแล้วอือหือ อ่ะตำรวจส่งตรวจสามครั้งไม่เจอนะครับไม่พบร่องรอยถูกล่วงละเมิดเอ้ามันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ เออไหนไปดูหน่อย เรื่องราวข่าวนี้กันจอมพลัง พร้อมด้วยที่ปรึกษารัฐมนตรีสาธารณสุขนายธนกฤษจิตอารีรัตน์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกรมสุขภาพจิต ของกระทรวงสาธารณสุข ร้อยตำรวจเอกสงวนศักดิ์เจียมสงวนวงรองสารวัตรสอบสวนโรงพักบึงกุ่ม ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งนะครับในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยนวมินทร์สี่สิบสองแถวแถวเขตบึงกุ่ม หลังจากที่มีนางสาวหนิงรับอายุห้าสิบสองปีร้องขอให้กันจอมพลังมาช่วยเหลือ โดยแกอ้างว่าตนเองถูกรุมโทรมจากผู้ชายแปลกหน้าเป็นสิบคนเลยเกือบทุกวันเลยมานานกว่าสองปีแล้ว ทางผู้กองสงวนศักดิ์บอกว่านางสาวหนิงเข้ามาแจ้งความครั้งแรกวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมปีหกหกนู่นนะ ซึ่งตนเองก็รับแจ้งความแล้วก็ส่งตรวจร่างกายหาร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศเพื่อเป็นหลักฐานที่โรงพยาบาลตำรวจ ก็ปรากฏว่าผลตรวจร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกข่มขืนแต่อย่างใด ที่กางเกงในที่อ้างว่าเนี่ยเป็นคราบอสุจิเนี่ยนะ ตรวจสอบแล้วก็ไม่ใช่ ก็แจ้งผลการตรวจกับนางสาวหนิงแล้วแกไม่พอใจ แต่ก็ยอมกลับบ้านไปหลังจากนั้นแกก็มาแจ้งความอีกหลายครั้งนะเป็นสิบสิบเลยนะ เป็นสิบครั้งเลยโดยก็ยังคงเล่าเรื่องราวเรื่องเดิมๆว่าถูกผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นกายทิพย์เอา มาอีกแล้วมโนมาอีกแล้ว บอกว่าถูกกายทิพย์ที่เป็นเพื่อนร่วมงานบริษัทเดียวกันมาลุมโทรมเกือบทุกวันเลยพร้อมทั้งร้องขอให้ส่งตรวจร่างกายอีกพนักงานสอบสวนก็ส่งตรวจอีกสองครั้งนะปรากฏว่าแม่หนิงก็ไม่พอใจผลตรวจอีก เอ๊ะมันต้องมีสิมันมาเป็นสิบสิบคนเลยนะมันเหาะมากันนะงั้นนะ นะพอมันเซ็ตแล้วมันก็หายตัวไปนะอืม เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าป้าหนิงป้าหนิงไป ตรวจสุขภาพจิตดีกว่าไม่ไม่ต้องไปตรวจแล้วอวัยวะเพศร่องรอยข่มขืนนะ ไปตรวจสุขภาพจิตก่อนดีไหมอืมนะครับก็ไปตรวจเมื่อวันที่ห้าตุลาปีหกหกนะผลปรากฏว่า แกป่วยเป็นจิตเวชเออ ต้องรับการรักษาแต่ป้าหนิงนี่แกไม่ยอมรักษา และขอให้ตำรวจส่งตรวจร่างกายครั้งที่สามเมื่อวันที่สามธันวาปีที่แล้ว ผลการตรวจร่างกายก็ไม่มีอะไรผิดปกติเออแกยังโสดยังซิงอยู่นะ <laughs> แล้วก็แกก็ยังพยายามมีพฤติกรรมแบบเดิมนะพยายามติดต่อ นะพี่ชายนะตัวนี้ก็พยายามติดต่อพี่ชายของป้าหนิงนะแต่ว่าติดต่อไม่ได้ทั้งนี้ไม่ใช่แค่ตำรวจเท่านั้นนะนิติบุคคลของหมู่บ้านเองก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะว่าป้าหนิงเนี่ย แกเข้าไปพยายามขอภาพกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านอยู่บ่อยครั้งแต่ว่าทางนิติบุคคลเขาไม่มี มันกายทิพย์มากล้องมันจับไม่ได้อะอืม มันไม่ได้เดินผ่านกล้องเนี่ย <laughs> เวลามันมามันก็หายตัวมาเสร็จแล้วมันก็หายตัวไปอย่างเงี้ยเนาะขณะที่ป้าหนิงแกยืนยันบอกว่าตนเองถูกกลุ่มเพื่อนที่เคยทำงานในบริษัทเดียวกันรุมโทรม แต่ไอ้พวกนี้เนี่ยมันมีวิชาอาคมไม่มีใครมองเห็นมันได้ มันมีอยู่สองคนนะก็คือไอ้เฮงกับนางสาวกวาง ยังแอบอาศัยอยู่ในบ้านร่วมกับเธอมาสองปีแล้วแต่เธอมองไม่เห็นเพราะไม่มีพลังวิเศษนั่นนะ แต่สัมผัสได้จากการทำลายข้าวของในบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆเธอพยายามใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานแต่ว่าไอ้พวกกลุ่มกายทิพย์พวกนี้มันก็พยายามมาลบ หลักฐานจากมือถือของเธอไป และไม่ว่าเธอจะหนีไปที่ไหนหรือแม้แต่ไปปฏิบัติธรรมที่วัดเนี่ยไอ้กลุ่มกายทิพย์พวกนี้ก็จะตามไปลุมข่มขืนลุมโทรมเธอซ้ำๆแม้แต่ในวัดเลยว่างั้น สาเหตุที่ขอประสานกันจอมพลังช่วยเหลือเพราะเชื่อว่า กันจอมพลังเขามีพลังไง เขาสามารถมองเห็นไอ้พวกกลุ่มพวกนี้ได้นั่นแกคิดไปงั้นเลยครับ ทางนี้เจ้าหน้าที่จากกรมสุขภาพจิตเนี่ยนะเขาก็เอาอุปกรณ์ตรวจร่างกายมาตรวจวัดความผิดปกติทางจิตนะกับป้าหนิงแล้วผลตรวจเบื้องต้นพบว่าป้าหนิงเนี่ย แกเครียดทั้งร่างกายและจิตใจเป็นอย่างมากนะเสี่ยงต่อการเป็นผู้ป่วยจิตเวชเจ้าหน้าที่ก็จึงเอาตัวส่งโรงพยาบาลศรีธัญญาทันทีนะครับส่วนจะรักษาตัวนานแค่ไหนขึ้นอยู่กับอาการของผู้ป่วยเอง นะเจออย่างนี้นี่ก็ปวดหัวคาบิวเลยเหมือนกัน <laughs> เอ้ยอะไร ดูภาพประกอบข่าวแล้วมีหมอปลาด้วยเออนะหมอปลาแกก็คงจะไปบอก